Beauty Expert Expert Expert.
อ่ะเมื่อกี้เราพักไปเพื่อที่จะไปค้นหาความงามมาให้กับคุณผู้ชมได้ทราบให้มากยิ่งขึ้นเลย เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะ
ค่ะ
ถึงกับเซรั่มของไนรัน ซึ่งมีลักษณะแบบอยู่ในบรรจุภัณฑ์อย่างนี้นะคะ ซึ่งน่าใช้มากๆสำหรับคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงนะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆแต่ว่าไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ
เราทราบคุณภาพของไนรันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อือฮึ
ว่ามีรายละเอียดในเรื่องของอ่าการนำเอาอัญมณีที่เป็นเพชรเนี่ยเข้ามาอยู่ในในเซรั่มนี้ด้วย
ค่ะ
มีกระดูกปลากระดูกอ่อนปลาฉลามใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ด้วยมีสาหร่ายทะเลน้ำลึกด้วยมีมีคือเรียกว่าคุณภาพเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียว
สาหร่าย
ไม่จบเท่านี้เรายังมีมาร์คด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
เห็นอยู่ณตรงนี้มันคืออันนี้จะมันมีอะไรดีมั้งคะ
ค่ะ
อันนี้จะช่วยเรื่องริ้วรอยอะค่ะ แล้วก็
อืม
ความตึงความยกกระชับ แล้วก็เอ่อจุดด่างดำจะทำให้ผิวหน้าขาวใสขึ้น
ฮะ
อันนี้เราจะให้เป็นของแถมนะคะ
อืม
อ๋
ค่ะ
ค่ะ เราจะให้เป็นของแถม
อ
เอ้าท่านไม่ขายเหรอ แถมใช่ไหม
แถมค่ะ ไม่ขายค่ะ
<laughs> อ๋อแถม
<laughs>
แถมค่ะแถมจะแถมคู่กันกับเอ่อ
นะเออ
อันนั้นอะไร
อัดอัดครีมกันแดดที่จะทำให้หน้าขาวอัญมณีสีชมพูอะค่ะ
ห้
ค่ะ
อันนี้เป็นทองคำอันนี้เป็นอัญมณีสีชมพู
า อือฮึ
แล้วก็จะใช้ร่วมกับเซรั่มเพชรตัวนี้
อืม
เราจะให้เป็นของ
นั่น
ค่ะ
แถม
อือฮึ
นี่นี่เหมาเหมาหมดตลาดอัญมณีแล้วนะ
ในกรณีที่ ใน ในในกรณี
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ทุกอย่างเป็นอัญมณีหมด <chuckles>
ที่ที่ที่ลูกค้าซื้อสองกล่องแบบนี้ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ก็จะได้รับกระเป๋าในรันนะคะ
หนึ่งใบโอ้เยอะมาก
หนึ่งอันแล้วก็ มีอัญมณีสีชมพู
อืม
ซึ่งเป็นครีมกันแดดและช่วยทำให้หน้าขาวด้วย
ๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาทองคำ
แล้วก็
มาสก์ทองคำ
ด้วย
โกมัส
ด้วย
ค่ะ
คือเอาได้ไปหมดทุกสิ่งอย่าง
โอ
ใช่ค่ะ
ถ้า
้
ก็
หมด
สามชิ้นเลย
จะได้รับในรันนี้สี่ขวดเลย
ก็เท่ากับสี่ขวดอันนี้อัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี้กับอันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็คือสี่สี่ขวดเนี่ยนะฮะ
สี่สี่ขวดเล็ก ๆแบบนี้
อือฮึ
แล้วก็ยังได้มาร์คอันนี้ไปด้วยอีกหนึ่งอัน
ใช่ค่ะ
ถ้าเราจะพิจารณาลงไปถึงเรื่องเพชรเนี่ย
อันนี้ ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
กลัวท่านผู้ชมงง เพชรมันไปเกี่ยวอะไรกับหน้าเรา
<chuckles>
นี่ไงกำลังอยากจะถามอยู่เหมือนกัน
เรียนท่านผู้ชมว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่ว่าของคุณท่านหรือคุณท่านทั้งหลายเนี่ยมีปฏิกิริยาในการตอบสนองกับสิ่งแปลกปลอม
ค่ะ อืม
อะไรก็ตามที่แปลกปลอมมาในร่างกายเนี่ยมันมีความสามารถในการดีดออก
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันในอดีตเนี่ยเราเอาทองคำมาตัวยีนหรือว่าตัวระบบพันธุกรรมของเราเนี่ยก็พยายามปรับตัวเองให้มันอยู่กับทองคำได้จริงๆมันปรับไม่ได้อยู่แล้ว
อือฮ
ในระหว่างที่มันกำลังให้ความสนใจกับทองคำอยู่นั้น
อืมึ
ค่ะ
สารต่างๆที่ใส่ไปกับซีรั่มต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มทำงานกับเซลล์เขาเรียกว่าหลอก
ฮะ
อืมอือฮึ
เซลล์ แต่ว่าพอผู้คนเนี่ยเริ่มใช้ทองคำไปนานๆ
ค่ะ
ทองคำเป็นสารที่มีโมเลกุลค่อนข้างใหญ่
อืม
ค่ะ
มันก็จะมีอาการดื้อทองคำ
อืมอืมอืม
อ๋อ เหมือนดื้อยา
ทำให้ทำให้เริ่มไม่ค่อยได้ผล
อย่างเงี้ยเลยนะ <chuckles> ดื้อทองคำ <chuckles> ค่ะ
ครับ ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือโมเลกุลที่เล็กกว่านั้นอีกและมีความมีคาร์บอนที่มากที่สุดก็คือเพชร
อืม ค่ะ อ๋
เพชรจะมา
อืม
อละเอียดมากกว่า
คุยกับตัวเซลล์ของเราในขณะที่มันกำลังคุยและให้ความสนใจเซลล์กำลังให้ความสนใจกับเพชร
ค่ะ
เราจะใส่ sirtuin sirtuin ก็จะเป็นสารที่ทำให้เซลล์เนี่ยเกิดการเติบโตใหม่ฟื้นฟูใหม่
ค่ะ
อ่าเขาก็เรียกว่าหลอกเซลล์เหมือนกัน
อืม
อ
แต่เป็นของที่อัปเกรดและดีกว่าทองคำ
ืม ค่ะ
แต่ท่านเนี่ยในยามค่ำๆคืนๆอยากจะพักผ่อนหน้าเนี่ย
อืม ค่ะ
เรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องอัญมณีในการทำแบบนี้
อือฮึ
ทั้งโกทองคำที่เป็นมาสนะครับ ทั้งตัวครีมนะครับที่เป็น whitening จากทัวมาลีนสีชมพู
ค่ะ
ค่ะ
และทั้ง diamond ที่เป็นซีรั่มหลักของเราให้หมดเลยวันนี้
อืม
อื
ค่ะ ครบครัน
ม
ใครไปแอบดูเว็บของเรานะในรันอินเตอร์เนชั่นแนลในรันอินเตอร์เนี่ยนะ
เลย อ๋อมีด้วยนะคะค่ะ
จะรู้เลยว่ากล่องหนึ่งเฉพาะกล่องเดียวเนี่ย สี่พันเก้าร้อย
อือฮะ
อืม
วันนี้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อกล่อง หนึ่ง
ค่ะ
พันเก้าร้อย บาทต่อกล่องสองกล่อง
พันเดี๋ยวใจค่ะพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
บาทต่อกล่อง สองกล่องก็ สามพัน กว่าบาทนะฮะมีราคาโชว์ที่หน้าจอนะครับ
อะฮะ สามพันเก้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สามพันเก้าร้อยแปดสิบ อันนี้คือแพ็คที่จะได้ของต่างๆนะ ถ้าคุณซื้อไอ้แพ็คเดียวกล่องเดียว
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ก็ยังไม่ได้ของแถมอะไรเลยนะ
ค่ะ
แต่ถ้ามาเป็นคู่ซื้อให้ตัวเองหนึ่ง ซื้อให้คนรักหนึ่งก็จัดได้เลย
อืม
เบอร์โทรศัพท์ขึ้นที่หน้าจอนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็
ค่ะ
ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกร้อย ในเบอร์เราง่ายๆเลย
ค่ะ โอ้โฮ
ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆหาศึกษาหาความรู้กันก่อนซื้อ
ค่ะ
ไม่ใช่มาถึงเอาเท่าไหร่คะ เอาเท่าไหร่คะบางทีเรานี่ยังไม่เข้าใจเลยว่าเขาขายอะไร
อืม ค่ะ เออบางทีเราก็อยากรู้ข้อมูลให้มัน
ฮ่าฮ่า
อ่าคุยกันให้ฉ่ำก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้
ลึกมากขึ้นเนาะ ค่ะ อืม
ตุ้งตังหายากในชุดนี้ ถ้าไม่ดีจริงไม่มาคุย
ค่ะ
ค่ะนะคะ
โอเค อ่ะนี่ก็คือในรันซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคนผู้หญิงหลายๆคนแม้กระทั่งคุณผู้ชายเองเนี่ยนะก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเออมักจะมีกังวลเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของสีผิวนะที่ไม่กระจ่างใสดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็มีคำตอบนะฮะซึ่งเป็นคำตอบต้องขอบอกได้เลยว่าเอ่อเข้าไปลึกถึงปัญหาแล้วก็สามารถแก้ไขในปัญหาที่เกิดขึ้นได้มากๆเลยทีเดียวนะฮะด้วยเขาเรียกว่า
ค่ะ
ingredient ที่ก็คือสูตรที่ใส่ลงไปในในรันเนี่ยนะฮะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นมีคุณค่าชั้นสูงต้องบอกงี้มีคุณค่าชั้นสูงมากๆเลยที่จะทำให้ปัญหาของคุณเนี่ยหมดไปได้เลยทีเดียวแล้วก็เป็นการวิจัยที่นำในอัญมณีเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของผิวพรรณได้ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อมากๆเลยแต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเราเอาเครื่องประดับที่มีค่านั่นก็คือเพชรเนี่ยมาใส่ในตัวเรานะเดี๋ยวนี้มันเข้าไปอยู่ในตัวเราได้แล้วนะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เข้าไปอยู่ได้ครับ
แหมไฮโซมากๆเลยอ่ะดังนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาก็รีบจัดการซะนะคะยิ่งคุณผู้ชายเนี่ยเมื่อกี้ยืนยันตั้งแต่เริ่มต้นเลยบอกว่าโอ้โหคุณผู้ชายนี่ยิ่งดีใหญ่เลยแล้วพวกที่ไม่ค่อยชอบดูแลผิวนะ
อืม ใช
ดังนั้นเนี่ยเวลาใช้เนี่ยนะคะมันก็จะง่ายขึ้นและดูแล้วแบบว่าสะดวกสบายไม่มีการเคอะเขินใดๆทั้งสิ้นเมื่อเวลาพกพาหรือว่าใช้ไปอย่างนี้เป็นต้นวิธีการใช้ก็ง่ายแค่ทาไปเฉยๆแค่นี้ทาทั้งวันทาเช้าทากลางคืนทาเช้าทากลางคืน
่ ค่ะพกพาสะดวกมาก อืม
ใช่ระหว่าง
แค่นั้น
แต่แต่อันนี้มาคุยนิดนะคะ
วันก็ได้
ใช้นานขนาดไหน
คือเราต้องแช่ตู้เย็นไว้นะคะแล้วหลังจากเราทำความสะอาดใบหน้า
อ๋อเอาให้เย็นๆอืม
ค่ะ
แล้วก็ นอนพักผ่อนมาร์กทิ้งไว้ สามสิบ นาทีอะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะช่วยช่วยได้
แค่นั้น อาทิตย์ละอาทิตย์ละครั้งได้
ฟื้นฟูผิวอือฮึ
อันนี้
อันนี้ไม่มีให้แผ่นกี่แผ่น
ขอบอกก่อนอันนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวอะค่ะเป็น
อ๋
ครั้งเดียวโอเค
ของแถมเฉยๆอะค่ะ
อค่ะมีชิ้นเดียวค่ะ
เอาไปของแถมใช้ได้แค่ครั้งเดียว
ค่ะ
<chuckles>
นะอ่ะย้ำกันอีกครั้งนะเบอร์อะไรนะ
ค่ะ
ง่ายสุดเร็วสุดนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่งร้อย นะครับ หรือ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกร้อย นี่สำหรับคนใจร้อน
อ่ะ จำ
ค่ะ
แต่ถ้าคนอยากให้เขาเราโทรหาคุณก็
ง่าย
สี่ สอง สอง หนึ่ง หก เก้า เก้า เอส เอ็ม เอส เข้ามาเลย
อ่ะโอเคค่ะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยฮะ
ค่ะ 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 ขอบคุณทั้งสองท่านเลยค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
นะคะอ่าค่ะเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะฮะมีให้คุณผู้ชมได้ชมกันทุกวันเลยทีเดียวตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์กับรายการ Beauty Expert วันนี้เราสี่คนคงจะต้องลาไปก่อนแต่ว่าก่อนที่จะไปเราต้องขอขอบคุณ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เครื่องสำอาง Cover Mark รองเท้าวินชี่ค่ะ แล้วก็นิตยสารความงามที่ให้เอ่อข้อมูลกับรายการ Beauty Expert ทุกฉบับเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
Beauty Expert Expert Expert